โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับผมอาร์มอีกแล้วอยู่ใน Minecraft เอ่อสุสานฮีโร่ภาคสอง จะมาเล่นภาคสองเลยมันเป็นอย่างนี้นะไอ้น้อง เนื้อเรื่อง อืม เราโดนพวกซอมบี้จับมา อ่าหลังจากที่ไปช่วยชาวบ้าน เราต้องหนีออกจากคุกเฮงซวยนี่ ซวยนี้ให้ได้ และหาทางกลับหมู่บ้านให้ได้ สู้ๆ โอเค ให้กำลังใจด้วย และก็ โอเค แมปหาอะไรไม่รู้ แมป อ่า ห่วยภาษาอังกฤษมาก กดซับ ตะไคร้ด้วย อ๋อ นี่คือช่องของเขา มั้ง น่าจะ ยินดี ต้อนรับสู่แมปสุสานฮีโร่ภาคสอง ไปอ่านอันแรกกันเลย ทำไมมันแหลก วิธีเล่น อ่า เดินตามแสงไฟ ต้องหาหัวซอมบี้ หัวซอมบี้ หัวซอมบี้ทั้งห้าหัว ให้เจอและนำ อ่ะ และ นำไป เผาเผา <laughs> ทิ้ง ที่หมู่บ้าน โอเค สาม ต้องหาทางกลับหมู่บ้านให้ ให้ได้ โอเค สุดท้ายก็ไม่มีกำลังใจ โถ นอนกันดีกว่า นอนสิวะ นอนเพื่อ save เด้อ โอเค เปิดโหมดเลย อะไรเมื่อกี้เห็นบล็อกหาอะไรอยู่นี้ แหม โอ้ มีธนู โอ้โห มีดาบ มีแอปเปิลทอง แล้วก็มีคุกกี้ โอเค เดอทำไมต้อง แล้วทำไมชอบพูดว่าโอเคเยอะจัง โอเค เปลี่ยน skin แล้ว ก็ได้เปลี่ยน skin เออ เดี๋ยวเอาตรงนี้ โอเค ทองดะ โอเค อันนี้ต้อง แน่นอนว่าต้องขุด จึ๊บ จึ๊บ และก็ใส่ไว้เหมือนเดิม โอเค ใส่ไว้เหมือนเดิม อ่า แน่นอนว่าต้องใช้อันนี้ แต่อยากทุบมากกว่า จึ๊บ ไปกันเลย เด้อ อืม มีสปะ มาดิ อืออือ มาไปทุบก่อน ขอกินแอปเปิลทองก่อน มา มา ข้าแค้นชายแท้ ชายแท้ ไอ อา แบบอะไรเนี่ย โอเค ปิดโหมดก่อน อ่า เกือบตาย โอเค คนมักจะเกลียน <laughs> คนมักจะเกลียนเมื่อ พอเข้าไปตรงนี้ ก็ เปิดโหมดซะ ไอ้เชี่ยมันเกิดเร็วจังวะ ไอ อา โอ้โห เออ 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 สุดท้ายก็ ตายในที่สุด ชีวิตของเขานั้นน่าเศร้ามาก แล้วกูจะปิดกรงทำเพื่อ เออเฮ้อ เรายอมแพ้แล้ว จะไม่ปิดกรงตลอดไป ตลอดชาติ ตลอดปี ตลอดสัปดาห์
ต้องเกิดจากการปวดขาก่อน
อึด จุ๊บ อึด จุ๊บ ทำไมขุดกรงมัน <laughs> จะยากเย็นเข็น วิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะ อ๋อ ข้ามีอยู่วิธีหนึ่ง ขุดหินอ้อมไป <laughs> ง่ายกว่าอีก โถ อะไรอยู่ อ้าว คิดจะซ่อนกันเหรอนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะซ่อนเหรอวะ ไปดูดิ
ว่าทามกูลืมเอาเสื้อไนท์บาร์ตัวเล็กให้มึงไว้
ซ่อนห้องลับไว้ด้วย แน่ กูจะบ้าไป เอ้ยแหลกแหลกแหลก ฮึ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 อันนี้อันนี้อันนี้ ประมาณนี้น่าจะออกได้แล้ว อ้าย อาจึ๊บออกไม่ได้ ขี้เกียจแล้ววะ ต้องมาขุดหิน โอ้ยขุดหินขุดหินขุดหินขุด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  ขุดอยู่นั่นอะไม่รู้ขุดทำไมออกก็ออกไม่ได้ โอเคออกได้แล้ว ไอ้ นะ ใครสร้างเซิร์ฟนี้เนี่ยอย่าให้รู้นะ ปิดไว้ก่อนดีกว่าเพื่อไปเอาของ ของกูหายหมดเดี๋ยวจะซวย ซวยบรรลัยโคตร โถชุดเกราะกูต้องหนา อ้าวแล้วกูจะขึ้นยังไง อ่า เค พี เอ็ก ให้กูขึ้นไปได้ก่อนเถอะ อะจึ๊บ อืม มันกดไหมว่าห้ามโกง เดี๋ยวกล่องอะไร อันน่ะแอบพี่ไม่ได้หรอกนะ อ่ะแล้วกู อยู่ที่ไหนเนี่ย แหลก หน่อย โอ้ ขออนุญาตใส่ชุดเกราะแป๊บ และก็ เออใช้บล็อกนี้แหละ อะจึ๊บ โอเคขึ้นได้แล้ว เอ้ยทำไมกล่องมันอยู่เนี่ย อ้อมีสุสานตรงนี้ อู้ เพิ่งรู้นะเนี่ยอ่าเจอแล้วหนึ่งหัวอ่ะเนาะ ขุดก่อน <laughs> เออ ไม่ เขาบอกห้ามโกงเออตอนเช้าแล้วเปิดดีกว่า อ่าทำไมกูเกรียนจังวะ โอเคเปิดเปิดระดับง่ายนะไม่ได้เปิดระดับ hardcore โอ้โห โอ้โห ตามแสงไฟไป โอ้ จะแหลกอะไร ขนาดนี้ อะเจอ อย่าลืมนะว่าต้องตามแสงไฟไป โอเค กูไม่เห็นแสงไฟหาอะไรเลย โอเคตอนกลางวันมึงเกิดไม่ได้ใช่ปะโอเค อย่าถ้ามึงเกิดนี่กูจะฆ่ามึงเลยนะ แหลกจัง จะแหลกอะไรขนาดนี้ นี่ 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 เทพล่ะดาบเพชรด้วยธนูก็ธนู ยิงไม่มีมันหมด โน โหดปะล่ะธนูยิงไม่มีมันหมดแต่ไม่ใช่ธนูไฟ เออ อะจึ๊บ อันเนาะ เจอกล่อง ซึ่งได้มาสองหัวแล้วไปตามแสงไฟไปอย่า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  ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อถือดาบไว้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยตื้อดื้อตื้อดื้อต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 ื้อ นี่ ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อ ตื้อดื้อ ตื้อดื้อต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 ื้อ ขุดขุดขุด ขุด อืมสามเฮ้ยทำไมมันง่ายอย่างวะ เดี๋ยวเดี๋ยว กูรู้ว่าง่ายแต่ใกล้จะมืดแล้วเหรอ ไอ้เหี้ย โคตรเชี่ยอะไรใกล้จะมืดแล้ว โอ้ ชาตินี้แล้วกูจะทำสำเร็จไหมวะเนี่ยเนี่ยป่านนี้ซอมบี้เกิดแล้ว ขุดดิ ขุด ขุดทำไมมันขุดช้าจัง โอเคได้มาสี่อันแล้วเหลืออันนึง เหลืออันเดียวครับเหลืออันเดียว อันน่า ภารกิจสำเร็จแล้ว ทำภารกิจสำเร็จแล้ว <laughs> นี่เหรอที่แม่งจับกูมาขังไว้อะ ซอมบี้ชาติเวรตะไล ได้ห้าอันแล้ว ซอมบี้ชาติเวรตะไลเว้ย เมียจ๋าข้ากลับมาแล้วอ๋อแล้วมันต้องให้เราไปไหน อีก อ้าว เออ เจอ กูต้องไปไหนอีกเนี่ย ซอมบี้ก็มาแล้ว อะไรก็มาแล้ว แล้วจะให้กูไปไหนอีก โอ้โหแหลกๆดักนี้ใช้ได้เลย ห้ามตายเลยนะครับถ้าตายนี่คือ เดี๋ยวมีตัวอะไรตามหลังมาไหมโอเคไม่มี ภารกิจคงจบไว้แค่นี้มั้ง มีมั้งด้วยโอ้โหแหลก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  โอเคนะคนสร้างแบบนี้ก็มีความพยายามนิดหนึ่ง